สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เดาไม่ยากเป็นใคร ทนายเดชาลั่น กลุ่มสมคบคิด โพสต์เฟซบุ๊กแตงโม เดาไม่ยาก พวกบังบัง ทนายเดชาลั่น กลุ่มสมคบคิด โพสต์เฟซบุ๊กแตงโม เดาไม่ยาก พวกบังบัง ปูด หลังจากนี้บางคนต้องกลายเป็นผู้ต้องหาหลายคดี มีฝากลูกเมียแล้ว วันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ที่แฟลตคลองจันทน์นายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชา ทนายของแม่แตงโมภัทรธิดา กล่าวถึงกรณีที่มีภาพกระติกอยู่ในเครื่อง ซึ่งคนไม่มีเครื่องไม่สามารถปล่อยภาพเหล่านี้ออกไปได้ นอกจากตำรวจที่ดูดข้อมูลไปนั้นว่า กรณีคุณกระติกพูดก็มีเหตุผล ส่วนหนึ่งคือคนที่มีเครื่องโทรศัพท์ และสามารถเปิดได้อัปโหลดได้ก็ถูก แต่วิธีการเข้าถึงข้อมูลมีได้หลายวิธี อาจจะเข้ามาจาก iCloud ได้ และแอดมินเพจก็อาจจะมีหลายคนได้ คนที่จะเอาภาพมาโพสต์แล้ว ใส่ข้อความมันมีได้หลายวิธี ทนายเดชากล่าวต่อว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของบก.ปอท.แต่ทราบมาว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DES กำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่ และน่าจะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร ส่วนกรณีดังกล่าว คุณแม่สั่งตรวจสอบหรือไม่ คุณแม่ไม่ได้สั่งให้มีการตรวจสอบแต่อย่างใด เท่าที่ทราบน่าจะเป็นพวกบังๆอะไรหรือเปล่า ตนก็ไม่ทราบแนวนั้น ไม่น่าจะใช่คนไทย น่าจะเป็นเจ้าเดิม เมื่อถามว่าเป็นการปั่นกระแสหรือไม่ ช่วงการโพสต์มาพร้อมกับกระแสเปลี่ยนทนายนั้นใกล้กัน ทนายเดชากล่าวว่า เท่าที่ถามจากหลายคน เขาบอกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิด คนหนึ่งเอาภาพมาปล่อย อีกคนทำการถ่ายทอดสดทางโซเชียลมีเดีย อีกคนรอรับเอกสารจากกรรมาธิการไหนตนไม่ทราบ และอีกคนก็แจ้งหมายข่าว อีกคนก็ทุก2 ชั่วโมงก็มีการปล่อยข้อมูล เหมือนเป็นการสมคบคิด โดยที่ตนยังไม่ได้บอกว่าใครสมคบคิดกับใคร เราก็ทายกันไปให้สนุก แต่เดาไม่ยากว่าใครเป็นหัวหน้า คนนี้ปล่อยคลิป คนนี้เขียนข้อความ เราเห็นข้อความก็รู้ว่าเป็นลีลาการเขียนของใคร มันไม่ยาก ผู้เกี่ยวข้องเขารู้ว่าเป็นใคร จากนั้นมีการถ่ายทอดสดทางออนไลน์ อีกคนนัดหมายไปรับเรื่องที่กรรมาธิการ อีกคนแจ้งหมายผู้สื่อข่าว อีกคนปล่อยข่าวเปลี่ยนทนาย ซึ่งข้อมูลทุกอย่างเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเลย ทนายเดชากล่าว เมื่อถามว่าอยากบอกเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดอย่างไรหรือไม่ ทนายเดชากล่าวว่าต้องรอหลังจากนี้คือ 1. จากเผาร่างวันที่ 24 พฤษภาคม 2. หลังจากรายงานตัวหรืออัยการยื่นฟ้อง คดีความจะตามมาหลังวันที่ 27 พฤษภาคม พวกสมคบคิดจะมาเพียบแล้ว คนบางคนท่านต้องกลายเป็นผู้ต้องหาหลายคดี ถึงวันนี้ต้องโดนทั้งหมายเรียกหมายจับ ต้องรีบโหมโรง เพราะใกล้ลิเกจะเลิก บางคนเริ่มสั่งเสียลูกเมียใครก็ไม่รู้ มีคนมาบอกว่ายังไงฝากดูลูกเมียผมด้วยนะเพราะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองไม่ใช่โดนฆ่านะโดนดำเนินคดีสิ่งที่เราไปร้องเรียนต่างๆถ้าไม่มีหลักฐานพิสูจน์ก็เป็นสิ่งที่ไม่เป็นความจริงแต่ผมยังไม่ได้เริ่มส่งเสียอะไรใครทั้งนี้ผมจะไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนสน.โคกครามเพิ่มเติมกรณีแจ้งความเอาไว้ช่วงบ่ายต่อไป ทนายเดชากล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ